เอาแค่ฟ้าเราไป คือเสียนเพิ่นหมด มีเต้ เออมือฟัง
มือเท่ามือเท่าเด้อ
Is it video?
มีหน้าต่างแกงเดือน
Video.
Yeah.
Yeah.
Oh, you make video.
Mm.
เนี่ยอยู่ในปูนนี่แหละคอยเป้คนละเด้
Yeah. วันนี้นะคะเป็นวันแรกนะคะ เป็นครั้งแรกที่ดิฉันได้
อืม
ได้มาเสริมองค์พระนะคะ ด้วยความไว้วางใจของหลวงตานะคะ ที่อนุญาตให้ดิฉันมาทำก็สาธุบุญที่ได้ทำนะคะก็เริ่มมาแล้วค่ะ
เออ
เริ่มที่จะเป็นองค์พระแล้วนะคะ ไม่แน่นะคะ ในอนาคตดิฉันอาจจะเป็นคนปั้นพระก็ได้ใครจะไปรู้
เออ
สาธุค่ะ สาธุ สาธุ สาธ
อ่ะ
ุ
คือเจ้าอธิษฐานที่แรกนะ
อืม
เดี๋ยวปิงวอนเทวดาจับมือเอ็ดแม่นั่นล่ะก็เป็นไปแล้วเดียว สมแรกอธิษฐานนะเนาะ ว่ามันเคยเอ็ดเบิ่งไปแล้วมันเป็นไปคือ สมคำอธิษฐานเราได้
เนาะตาเนาะ
อืม เป็นมามีอะไรเนาะ เสริมของเขาได้แค่นี้เอาผู้เดียวจะละงามกว่านี้ จินตนาไปผู้เดียว
จักแล้วจังหวะเขาเอ็ดไว้กับบีจักมันเลยมาเสริมเสริมเดียว
จักแล้ว เรานำพูดหลังคนเขามีเอ็ดทำได้เห็นว่าผู้เอ็ดไปก่อนแล้วนะ มีจะหลำฝีมือเพื่อได้เลยได้
เขียนไว้เด้อพศนะ ลูกหลานว่าโอ้ยพศนั้นเนี่ยผู้นั้นเนี่ยมามาแต่งจึงเป็นแบบนี้ ต้องจื้อ